ตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก โอ้ยมึงเอาขาซอยก่อนนะหายามาทาก่อน เด็กน้อยเนาะก็ตามภาษามันล่ะมันดื้อมันมึนมันก็ขา มันก็สีดำซ้ำจังน้อย บาดนี้เมื่อคืนนี่ ผู้ผู้ผู้น้องนี่ มามากัดแก้มผู้อ้ายนี่ก่อน บาดนี้พอสิเข้านอน อัน ผู้อ้ายนี่เลยมากัดผู้นี่ นี่แก้แค้นกันเด้ เสมอกันนะคะเสมอกันนะคะสินเสมอนะคะ นี่ นอนแล้วนะ จะนอนแล้วนะ จะนอนแล้วนะคะ นอนไหม นอนไหม
ไม่
ว้ายไม่จังได ตาก็สิเหมือนบ่ขึ้นหรอ ตาตีห้าพุ่น สิมาไหม่มาเมยอหย่าง ปิดตาข้างแน่ตาข้างงอกนะผ้าเปียก โอเค เสร็จแล้วส่งสัญญาณนะที่นอนอ่ะ แมนม้อยถือครูเขาเกิดมาเป็นทั้งสี่เด้ <laughs> สวย ชุดนอนนะคะนี่ แล้วแล้ว พากันกินข้าวแล้วก็พากันไปออกกำลังกายเต้นอยู่กับตาผมว่าให้ได้ลงเดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ้ง มื้อนี้คลิปบักหลายค่ะ คุณยายแตนคุณตาของเพชรน้องพลอย สวยค่ะขอบคุณค่ะ คุณแนนน้องแนนปอปลาตากลมน่ารักค่ะอะไรลูก มื้อนี้ลมดีดี แต่ก็บ่ถือว่าฮ้อนว่าแดด เป็นอากาศดีๆจังไดบุ เจ้าเบิ่ง มันเป็นอากาศ ครึมๆ ไปไปนอนลูกไป ไปนอนนะคะ ไปเอเอใครจะหลับก่อนกันนะ ไป เอเอ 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 มาคุณตาเอาคนละคนไปก่อนเดี๋ยวให้ยายนอนไปกวย มา อิจฉาข่อยบอพระเจ้า <laughs>
ไปลูกไปนอนปะ
นอนค่ะไปคนละคน นอนนะคะ ไม่ไม่ไม่ไปด้วยกันไปด้วยกันปะฮึบนั่นเห็นไหม
เอาอุ้มไป จะเดินเองเดี๋ยว
ไปลูกมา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 เลยมาเลยตา
ตาอุ้มไหม
มาลูกมามามา
เดินเอง มา
มา
เดินเองก็เดิน
มาเดินมา เดินหลอกพ่อรู้อยู่ว่าโทรทัศน์น่ะต้องปิดเลย ถ้าไม่ปิดไม่เอาหรอกไม่มาหรอกคนนั้นน่ะ ปิดโทรทัศน์เลย ปิดโทรทัศน์เลย ใส่อูบ้าได้โดนนี่ใช่ไหม นอนเลยเพื่อนนี่ หอมไหลคง มึง มึงหน้าตาคนเนี่ย มึงหน้าตาคนกินนมเนี่ยพูดน่ะน่ะพูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะพี่น้องพี่น้องมาหอมตาคน หอมไห้เด้อพี่น้องเด้อให้หอมไห้ ให้หอมไห้เด้อ หอมไหล หอมไหล หอมไหลหูไหล อีหล่าหูเด้อ พูดน่ะโอ้ย อีหล่าหูเด้อพูดน่ะหมองบอลมึงเนี่ย อุ้ยอีหล่าสินอน เอเอเอ เอเอเอ เฮ้ยดีหลายบอกนอน พูดน่ะ พูดน่ะ ใครล่ะพูดน่ะจุ๊บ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 ไป โอ้ยมันนอนนี่หล่ะว่าดีแท้ พูดน่ะ อึดอ่า
อืมอืมอืม
เฮิมเทิมเทิม
อืมไม่เสือ
เอ๊ะ คือเดือดซื้อหัว
คนนอนยังไงก็ใส่ชุดงามเจ๋
หล่าสินอนนี่ หล่าสินอนแล้ว
ได้ ขนาดชุดนอนกับสั้นมี ชุดเที่ยวอีกสั้นเดียว
สุดเที่ยว
นอนนอนตายพาไปเที่ยวขึ้นเถอะ
คอยโดมไล่ดังคอยวึกบ่ละล่ะ <laughs> น่ารักมากดูทุกวันขอบคุณค่ะ ตากวยคนนั้น คนนี้ยายที่กวยว่ามันก็สิรับแล้วนะ ยายยายสีนวลเห็นไหม น้อยก็ไปโรงเรียนแล้วไปโรงเรียนก็สิบ่ได้มานอนอูแล้วไปนอนโรงเรียนแล้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ส่งหัวใจให้ แม่ฤดี จิดาภา ทำวันนี้ดีที่สุดขอบคุณค่ะคุณจำเนียน ขอบคุณที่ติดตามที่ดูเด้ออยากกอดบ้องมึงเจ้านะ เขารับก็นี่คือเอายามาใส่ให้ ต้องมีผู้หนึ่งนั่งกวยเขาอยู่นี่เขาจังนอนโดน แต่ว่าขั้นตอนนี้มันสี่โมงที่เฮ้ยอะไรนี่
พี่ห้าโมงพอดี
ห้าโมงโอ้ห้าโมงขับประมาณตื่นบ่ายสองพุ่นละมันนี่
แต่
เขานั้น แต่ว่าคันมันล้มก็สิเอาไปนอนในเฮียนแต่ว่าเหมือนเครือดีๆอยู่อากาศไหม นอนนี่แหละมันดีอยู่
อ๋อหมดแล้วเหรอลูก
แม่
เอาอีกไหม เอาอีกไหมคะ เอเอเอ เอเอเอ
พวกนี้รับแล้วพ่อ
เอาเมียไหมแต่
มันหันยังมือตามงกงอยู่
อันนี้มาหลับหลับลูกเนาะลูกนายเสมอ
เออลุ้นเสมอเสมอคนผู้นั้น
หลับยากไว้ แจ้งตื่นก่อน อ่า ว่าไงลูกเอาอะไร
ไปเอาไป
เอานมอีกไหม
ไม่อิ่มไม่เอาไม่อิ่ม
ไม่อิ่มเหรอ
อืม
ป้าไปเอาให้นะ
กินไรก็อายคนนี้เสมอนี่ อายกินอายกินซ่า พ้อยสิเป็นคนกินกินซ่าแต่ แต่ว่าพ้อยนี่สินั่น พ้อยกินซ่าเพชรกินไว้แล้วก็กินหลายก็อาย แชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง นี่แหละก็อยู่น้ำพลอยอย่างที่หนึ่งเจ้าเสมอเลย นี่เสียงหมา อึบโอ้ยบางยายกล้วยทางนี้นอกละเนาะโอ้ย อึบจะกล้วยได้สองคนเออ เอ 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 มือไกวเปล บนบ่อิ่ม คอยเอาอันนั้นไว้ใส่แคมปัดวันคอยในรถบ่ในรถเก่งบ่ แคมปัด เอาเดี๋ยวมาท่าขาเขามัน มันเหมือนวิกอะ
อืม
อืม โอ้วางเลยเหรอลูกโอเคโอเค โอ้ยายบ่หับเอา ฮะ โอ้ให้ยายนั่งตรงนี้อ๋อบอกให้ยายนั่ง ให้หลานนอนลงเด้อ
เอาไหมเอาไหม
อ่ะ ไม่เอา ตาก็ซื้อให้น้องหลานถือมากล้องเดียว
สองเนี่ย
ไม่ใส่ละ ตีเขาเก่งทำไมเอาอีกไหมลูกเอาอีกไหม เอาอีกพ่อเอาอีกมาโยนมา เขาเอาอีกเขาไม่อิ่มเหรอโอ้เก่งจังเลยลูก กินเร็วๆกินเยอะๆจะได้โตไวๆ โตไวๆจะได้เป็นสาว เป็นสาวนะ เอเอเอ เอเอเอ มือไกวเปล
ครับ เราอาจจะว่าคุ้มผายไหม
ซาไปแล้วต่อยไหมล่ะ ซาไปแล้วต่อย ต่อยต่อย ปูทับแล้วเหรอพ่อ
อืมแล้วจะเอาปืนนี้ย้ายไป เอาปืนให้ที่ ซึ่งอยู่มาได้หอดนี้เลย
อืมแต่อันนี้อันนี้มันบ่บ่ไปหอดนี่เห็นไหม
ต้องยกขึ้น
มันสิแดดอยู่ทั้งหัวนี่ ถ้ามันบ่มีแดดมันบ่ฮ้อนได้เด็กน้อยถ้ามีแดดส่องน้อยเดียว อายแดดโทรเข้ามาหานี่มัน อ๋อกินแล้วกินข้าวกับลาบเป็ดกับกินข้าวกับยายกับหยังมื้อเช้านี่เรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ได้กินข้าวง่ายเด้มื้อนี้ เพราะว่า มันเป็นง่ายๆจังไหนบุมื้อนี้ บ่ยาก ขอบคุณค่ะ คุณนพวรรณ ขอบคุณคุณสุพิน ขอบคุณค่ะ ไปเรียนแล้วยายจะเหงา แมน เราก็สิเฮ็ดงานบ้านถ่าเขาแล้ว น้องเลี้ยงง่ายมาก ขนาดสองคนได้นี่พี่น้องยังยังเขายังเลี้ยงง่ายผู้ลงคนเด็กหน่อย เขาเลี้ยงลูกกันมอผู้ลงคนกับว้ายสัวเอ้ายุงยังคือบินทั้งสี่เนี่ยเนี่ยใช่ยุงไหมป้าดยุงยักษ์เดี๋ยวยายตียุงตัวนี้ก่อน พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง จับตดปวดที่เฝ้าได้พี่น้องขอตุกยุงมากัน โอ้ยตายเดียว ยุงปลาตัวบักใหญ่เลย ตายแล้ว ตกลงหุ่น เขาอัน ไปห้วยเตยอะไรบ่ยายไปโรงเรียนบ่ เรียนขอนแก่นจ้า นอนนะคะนอนลูกนอนเออใกล้ละ อะไรอะพ่อ
หมดกระจางคนได้วะ
มดดิ มดกัดอ๋อ
แต่ยังจริงอยู่
เออ เออเอาให้น่ะนอนลงหลานเราลงเราลงยายสิกล่อมแล้ว เออเอาลงแล้วหล่ะเด้อเดี๋ยวยายกล้วยเด้อเดี๋ยวน้องตื่นเนาะเอาตามมาพี่ตามมา ตามมาพี่แล้ว อีหลารับแล้วนี่ ยายสิกล้วยอีน้องเพชรเด้อ เพชรนอนเด้อ อืมเอานี่เอาเนาะ จ้านี่อีหลานอนนี่เด้อตาเด้ออีหลาสินอนลงเบิ้งเบิ้งยายสิกล่อมให้เบิ้งเนาะ อือโอ้ โอ้ ว้าวว้าว ว้าวเอ้ย เออนมก็อิ่มแล้วโอ้เย็นดีแท้ เย็นดีแท้ เออ เอารับตารับตาให้ยายเบิ่งกันนะรับตากันนะรับตากัน Happy birthday to you Happy birthday to you ปับปับ Happy birthday Happy birthday ว่าจะเอาไปสองขวบเนี่ยสองขวบเคิงเห็นไหมพี่น้อง Happy birthday to you ลาลาลา หลายนอนกันเด้ออีพ่อบอย พ่อบอยแม่แอนเด้ออีหลานอนกันเด้อ น้องเพชรน้องพลอยนอนกันเด้อ
หลานเฮาพัฒนาการเขาสิไปโรงเรียนได้บ่
ฮะ
เขาสิไปโรงเรียนได้บ่เขาสิช่วยตัวเองได้บ่ เขาต้องเอาไป ไปน้อยหลายกัน
กันยังว่าล่ะกันยังว่าช่วยฮอดอีกสามสี่ห้าเดือนจะบ่บอกได้อยู่บ่
เขาก็มีเวลาเลี้ยงเขาบ่ได้ยากหยัง ผู้เขาเจ้าไปแต่น้อยผู้เขาเจ้าบ่มีเวลาสิดูแล สิจักถ่ายจัก ห้องน้ำจักเยี่ยว
น่ารักจังเลยค่ะขอบคุณค่ะ อยากมีหลานสาวบ้างจังว้า เอาน้องเพชรน้องพลอยเป็นหลานเลย ให้เวลาแล้วโอ้นั่นนั่นมือนะลูกมืออย่าลงมานะ ลงมานะโอ้ย ยายแตนพักนี้บ่เห็นยายบีเลย อ๋อเห็นอยู่นี่ล่ะค่ะแล้วกับ ไปไปมามาอยู่นี่ล่ะ คือคือเด็กหน่อยมันขอจะบอกให้ฟังคือเด็กหน่อยมันใหญ่แล้ว ถ้ามันใหญ่แล้วเนี่ย ยายกับตาสิเอาได้แล้วก็สิสอน ยายบีให้เราไปเฮ็ดงานบ้านแทน ยายบีเฮ็ดทุกอย่างให้เราเฮ็ดผุดละ เพราะว่า เราเราบ่ถนัดทางนี้จ้าพี่น้องคนถนัดคนละอย่างยายบีเราสิเก่งงานบ้านงานหยังให้เราเฮ็ดไปบัดนี้เด็กน้อยนี่พอเอาได้แล้ว คือสิแยกออกจากเรา ถ้าเกิดไปอยู่บ้านหลังไม่ถ้าเด็กน้อยมันติดแล้วน่ะ มันสิออกยาก แต่ยามนอนก็บ่ได้นอนนำกันแล้วเด้นี่น้ำนอนนี่ยายบีแยกนอนเด็กน้อยแล้ว ได้สิเป็นเดือนแล้ว แค่แตนเฮ็ดอยู่นี่ คือเฮาเฮาเบิง การที่ ก็คือเราหั่นล่ะเราเราบ่เราบ่เคยเลี้ยงเด็กน้อยเราสิบ่ฮู้ เราบ่ฮู้ว่าเออจิตใจเขาสิเป็นจังไดบ่คือเฮาเคยเฮาเลี้ยงเด้ เออ เราก็เลยบ่ค่อยบ่ค่อยเก่งก็เลยบ่ให้เรา เลยบ่ให้เรามาเอาอยู่จุดนี้ ให้เราเฮ็ดงานให้ทุกอย่างแล้วก็ เฮ็ด ล้างขวดนมให้เขาอยู่นี่ละแล้วก็ซักผ้าซักแพร เฮ็ดอันนั้นใส่เราอยู่นี่ละแต่ว่าเราของสิบ่ค่อยได้ ได้อยู่กับเด็กน้อยจังซี่ คือ คือน้องเพชรเนี่ยน้องเพชรเนี่ยจะอยู่กับยายบีแต่น้อยแม่นบ่แล้วที่นี่ยายเพชรนี่ แล้วแกสิบ่ค่อยเว้าค่อยปากเพราะว่ายายบีเราเว้าบ่เว้าดูคือยายแตนไหม ยายแตนเว้าดูไหมพี่น้องเบิ่งอย่าง หลานก็เลยเว้าดูนะมันน้องพ่อเอานมออกพ่อนมออก ดึงออกเลย มานี่ อืม มานี่ มันสิฉลาดบ่คือกันเห็นปะ เนี่ย แต่วันนี้ เราน่ะบ่กล้าสอนแล้วเราก็บ่กล้าให้ เออแล้วสิตามใจบัดนี้น้องเพชรมันสิงอแง ก็เลยมาเบิ่งใส่กันแล้วเอ้ามันคือเป็นจังซี่ นิสัยคือบ่คือกับกระสั่นกะเดี๋ยว ข่อยสิเป็นผู้สอนเด้อยายบีเจ้าเป็นผู้เฮ็ดงานบ้านทุกอย่างเดี๋ยวข่อยสิเอาเอง คืออาบน้ำอาบน้องคือกัน อาบน้ำเนี่ยข่อยสิอาบให้เองแล้วเขาก็สิสอนถู แปรงฟันถอนสอน ถูสบู่แขนขา แล้วก็ ถอดแพมเพิร์สเดี๋ยวนี้กำลังสิถอนน้องน้องพลอยน่ะได้แล้วเด้ คือน้องพลอยน่ะอยู่น้ำพลอยข่อยสิสอนถอดเองเป็น น้องเพชรนี่หัวตะสอนมือนี่ เนี่ยมันหัวตะสิได้สอนก็คือ บางอย่างบางสิ่งบางอย่างมันไปคนละคนละเทีย จังเสีย มันมีดีคนละอย่างกับเพราะว่าเราบ่ดีเด้เราก็ดีอยู่แต่ว่าเราสอนเด็กน้อยบ่เป็นนี่ซื่อก็เลยบ่ค่อยอยากให้เรามาอยู่น้ำเด็กน้อยนี่นะเขาก็เอิ้นบีจ๋าบีจ๋าอยู่คือเก่าหั่นล่ะ ยามมื้อเช้ามื้อเช้าตื่นขึ้นมาข่อยบอกให้เอาสวัสดียายบีที่นั่นน้องเพชรสวัสดีมื้อเช้าเพิ่นยิ้มบ่สั่น เออเพิ่นเพิ่นบ่เคยเพิ่นบ่เคยพาเฮ็ด เพิ่นเพิ่นเพิ่น เพิ่นเป็นคนเว้ายาก ยายบีนะ แล้วสิว่าปากดูเว้าดูคือข่อย อันนี้น้องเพชรมันหูจักเด้มัน มันเก่งแล้วเดี๋ยวนี้เว้าเป็นเริ่ม หวัดดีคนจ้าเริ่มนั่นเริ่มนี่แล้ว คือเฮาไปใส่มาใส่เฮาก็สอนเขาเนาะปะ สวัสดีคุณยายก่อนลูกสวัสดีคุณตาสวัสดีว่าว่า คือเฮาเห็นเด็กน้อยผู้อื่นเฮ็ดกับป้าเฮาคือสะอ่อนเขาแท้ เพิ่นคือบอกลูกเพิ่นได้แท้จังสินะ หลานเฮาสิบ่เป็นบ่สันนี้ก็เลยสอนอยู่นี่ เขาก็โอเคอยู่เด็กน้อยสองคนนี่ คันเขาสิเฮ็ดกันเขาว่าเฮ็ดเขาก็โนโนใหม่ๆคือกัน <laughs> ภาษาเขาเนาะ <laughs> เขาเว้าจั่งซี้รู้เรื่องหมดเด้น่ะฟังเด้น่ะ คือเขาสิไปโรงเรียนจักหน้อยนี่ล่ะเขาไปเขาก็สิได้ไปไปได้ภาษาโรงเรียนได้บาดนี่ เขาจะเก่งไปอีกแบบนึงเขาจะมาสอนเขาพี่เหลียวบาดนี่ เขาแต่เตรียมตัวเพียง เขาสิสอนเขาว่าได้ได้บาดนี่เขาสิว่า คุณครูว่าอาจารย์ว่าผู้ที่เขาเอาผู้นี้บาดนี่เป็นตัวตั้งเขาดีว่าเอาเขาที่บาดนี่ เขานี่ มีแต่ตี ตีตัวว่าถือกระตีตัว เขาว่าท่านได้หูเนาะเขาว่าท่านได้ บ่ทันได้หูจักหยัง เขาก็ตีก็ให้ก็หอมอยู่แล้วนี่ล่ะ ตีแล้วก็หอมอยู่สิล่ะ ใกล้แล้วเด้ใกล้สิเป็นนั่นใกล้สิงกแล้วบัดหนึ่ง สอง หอดสิบบ่เนาะเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ป้าอ่อนเข้ามาแล้วคุณ หก เจ็ดอ้าวให้ฮอดสิบเด้ออ้าวบ่ฮอดซ้ำแปด ลงแล้วหัวนั่น นี่ละข่อยบ่ข่อยก็รู้ใจร้านข่อยจังซี่ละข่อยเลี้ยงเขาก็ฮู้จังซี่ละนี่ นี่ข่อยว่าบ่ฮอดสิบอีหลีเอาแล้วเรียบร้อยแล้วเออเอาแปด ฮอดแปดละ นอนเด้อละเด้อ นอนเด้อตาน้อยเอ้ยอีหลานอนก่อนเด้ออีหลาหลับตาแล้ว อีหลาสินอนเด้ นอนตื่นขึ้นอีหลาก็สิไป หาเล่นน้ำยาย อีหลาสิไปเคี่ยวหมากน้ำยายทวด หลับแล้วเรียบร้อย อ่า เว้าจังซี่เขาก็ฟังเขาก็เป็นการเว้านิทานซ้ำเว้านิทานล่ะ เขาเว้าจังซี่เขาก็ฟังเขา เด็กน้อยเนาะ แต่ฉลาดอยู่เด็กน้อยมื้อนี้ยอมว่าฉลาดคัก เรียบร้อยแล้ว ยามมื้อคืนก็ก็เขานอนแล้วเด้ยามมื้อคืนนี่ก็สิอันเห็นว่าทุ่มสองทุ่มเดี๋ยวนี้นอนสองทุ่มเด้ เด็กน้อยมื้อนี่ สองทุ่มตื่นตีห้า อันเอานอนผู้หนึ่งนอนเตียงเทิงเตียงน้ำข่อยผู้หนึ่งนอนข้างล่างวันนี้ขันเขาหูยาขึ้นเขาก็แตน มามามเขาว่า ผู้หญิงหนึ่งก็ยายแตนจ๋า ก็ได้ลงไปหา ห้างมือตากับนอนน้ำห้างมือตากับนอนเทิงบ้าน ผู้นี้คือยายบีนอนกับยายหนูละ เขาเสียน อุ้มไปนอนกับนอนเลยได้ล่ะ อุ้มออกจากยายบีป้าหลาไปนอนป้างสิก็ไปน้ำยายดีๆนี่แหละง่ายๆนี่แหละบ่ได้ยากงอแงเด้ บ่ได้ห้องไห้น้ำเด้ บ่ได้ว่าไม่ไม่โนโนบ่ได้ว่าเด้ มายายสิเอานอนกับเข่าห้องนอนน้ำกันเลยสามคนนี่มุ้งข่อยนี่ปิดห้องนอนเลย มันก็บ่ได้ถามหายังเมื่อคืนบ่ได้ถามหายายเลยเด้บ่ได้ถามอันยายบีนั่นเขาบ่ได้ถามหาเลย นั่นแหละ เขาหูจักเขาอยู่เป็นเล็กน้อยมุ้นี่ รู้ว่าจะอยู่กับใครแล้วมันจะเป็นยังไงเห็นไหม บ่งอแงบ่หยังเด้ ขอบคุณนะคะที่ชอบดูที่เข้ามาชมยายแตนเว้าดูดูปากดูดูนี่แหละ ขันว่าเว้าก็บ่หูจัก ก็เลยบอกให้หูจักน้ำ เรียบร้อย ผู้หนึ่งโกนแล้วฮอดใส่ระบุสกลแล้วผู้หนึ่ง คน คน ฮอดสกลแล้ว แชร์ให้แล้วขอบคุณค่ะ ได้อาบน้ำจะเศร้าพร้อมผุนแล้วข่อยมือนี่ <laughs> บ่เคยได้อาบน้ำแต่เศร้าเสียแต่ซ้ำนี่ค่ะเด็กน้อยนอนจังได้อาบมื้อนี้จังไหนจังง่ายรู้มื้อนี้
เปิดประตูมันเสียงรถมันเหมือน
เออ ประตู ปิดเลย ฝนบ่ตก ตกฮอดบ้านสว่างเมื่อวานนี่ พอไปตลาดฮอบ่นั่นซ้ำ <sighs> โซถามอยู่ไม่ใช่แต่นอนหลับบ่เมื่อคืนนี่ อัน บ่พะนะ